รายนามผู้เล่นทีมสโมสรไทยเครื่องสนามอีเกิลครับผู้เล่นหมายเลขแปดเตเต้อัธพงศ์ลีลาพิพัฒน์กุล หมายเลขสิบเอ็ดปริ้นมนัสวีบุตรด้วง หมายเลขห้าเติร์กภูรินันท์นันโท และหมายเลขยี่สิบห้าแฟร์อนัสวีแก้วนรงค์ สำหรับรายนามผู้เล่นสโมสรมหาวิทยาลัยศรีปทุมหมายเลขเจ็ดสิบเก้าบูมอิทธิชัยเริ่มสูงเนิน หมายเลขสิบสองแบงค์พีรพงษ์พิมพ์เสน หมายเลขศูนย์เบนซ์คำวัญญา และหมายเลขเจ็ดบอสรัชกิจวงดี ครูชีพ อาจารย์อิทธิพลพงทิพย์สุคน อัมพายอาจารย์ธงชัยบุตรสุวรรณ Official Supervisor อาจารย์ชาญชมมนทา เริ่มการแข่งขันสิบนาทีใครถึงยี่สิบเอ็ดแต้มก่อนชนะครับบาสสามคนอาชีพครั้งแรกในประเทศไทย บูม บูมเจอกับแฟร์บูมขอก่อนครับหนึ่งคะแนนศรีปทุมขึ้นนำไทยเครื่อง เติร์กภูรินันท์นันโทภูรินันท์หลอกส่งเบนปัด ปริ้น ปริ้น ปริ้นดึงกับเบนยิงเลยครับที่เส้นสอง shot clock จะหมด ให้แฟร์แฟร์โดนบูมบองป้องกันเบน เติร์กครับใต้แป้น กระดอนออกมาครับบูมศรีปทุมเก็บบอลได้บอลอยู่ที่เบนคำวัญญา เบนคำวัญญาดันแล้วก็ถอยไปเส้นสองยิงเข้ามาไม่ลงอนัสวีมาที่ภูรินันท์มนัสวีครับปริ้น ฝาแฝดจากจังหวัดอุดรธานีบูมบูมให้เบน เบนคำวัญญาครับ เบนกลับมาที่บอส สองคะแนนให้ศรีปทุมหนีไปครับเป็นสามต่อศูนย์ ปริ้น ปริ้นให้แฟร์หนึ่งคะแนน ไทยเครื่องไล่มาเป็นหนึ่งต่อสาม เบนคำวัญญา เบนออกมาที่บอส อีกสองคะแนนครับบอสวันนี้ เบน เบนที่เส้นสองตั้งป้อมแล้วยิงสองคะแนนนิ่มๆครับหนีไปเป็นเจ็ด ไทยเครื่องหนึ่งครับเกิดอะไรครับช็อตไปในช่วงสองนาทีแรกศรีปทุมนำไปเป็นเจ็ดต่อหนึ่งเลยครับสำหรับไทยเครื่องสนามแฟร์ระเบิดขึ้นมาเลยครับแฟร์ยังเก็บบอลได้ถอยมาที่เตเต้เตเต้ลงมาแทนเติร์กแล้วครับยิงสองคะแนนให้กับไทยเครื่องสนาม ลูกสองแต้มปริ้น ปิ้นลอยซ้ายขึ้นไปครับ เป็นแฟร์อนัสวีระเบิดได้ฟาวลงครับลูกนี้ไทย ไทยเครื่องตามมาเป็นสี่ต่อเจ็ด หนึ่งคะแนนครับไล่มาเป็นห้าต่อเจ็ด เหลือเวลาการแข่งขันอีกหกนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที เบน โอ้ป้องกันไม่ให้เข้ามาดีครับสำหรับไทยเครื่อง ส่วนไทยเครื่องนำ ไทยเครื่องตามศรีปทุมอยู่นะครับศรีปทุมนำเจ็ดต่อห้า แฝครับหยอดลงไปสำหรับไทยเครื่อง แบงค์ปัดบอลออกมาเข้าเต้เต้ครับไทยเครื่องนะตามอยู่หกต่อเจ็ด แฟอนัสวี เต้เต้ เต้ส่งย้อนมาเป็นเบนตัดบอลให้กับศรีปทุมได้ ศรีปทุมให้บูมขึ้นข้างครับลูกนี้ แปดต่อหกครับศรีปทุมนำอนัสวี ภูรินันท์ เต้เต้ อัธพงศ์หนึ่งคะแนนครับเจ็ดต่อแปดไทยเครื่องไล่ขึ้นมา เติร์กเติร์กให้ปริ้น แฝบล็อกให้ปริ้นแล้วปริ้นเคาะเข้าในผ่านเบนเข้าไปหนึ่งคะแนนแปดเท่ากันครับไทยเครื่องกับศรีปทุมครับ ศรีปทุมโดนไทยเครื่องนำไปแล้วครับสิบต่อแปดแล้วครับ ศรีปทุมต้องยิงไกลบอสไม่ลงบูม บูมมาหลังแป้นที่ถนัดครับแต่ว่าติดปากห่วงแต่ยังให้เบนซ้ำอีกหนึ่งคะแนนไล่มาเป็นเก้าครับไทยเครื่องสิบปริ้นปริ้นลอยขึ้นไปหนีไปเป็นสิบเอ็ดต่อเก้าแหมไทยเครื่องนี้มาเรื่อยๆครับตามมาแล้วตอนนี้แซงขึ้นมา ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ <laughs> ห้านาทีหลังนั่นเอง บาสสามคนอาชีพไม่มีครึ่งนะครับก็เล่นรวดเดียวเลยสิบนาทีใครถึงยี่สิบเอ็ดแต้มก่อนชนะ ตอนนี้ไทยเครื่องเสื้อเทา นำศรีปทุมอยู่ สิบสองต่อเก้า บอสเก็บบอลได้ให้เบนเบนคำบัญญาผ่านปริ้นเข้าไปแล้วมีบูมใต้แป้นแม่บูมลูกนี้จับบอลไม่ติดครับแล้วเบนขึ้นหลังไปหนึ่งคะแนนสิบต่อสิบสองเติร์กภูรินันท์นันโทนิ่มๆสองคะแนนสิบสี่สิบครับ เสียหนึ่งแต่ได้สองครับศรีปทุม ถ้าไทยเครื่องชนะไทยเครื่องจะเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเวสนะครับ ปิ้น แฟร์ครับจบสกอร์ให้ไทยเครื่องหนีไปเป็นสิบห้าต่อสิบ เบนคำวัญญาครับสามนาทีที่เหลือเบนผ่านไปแล้วก็เจอกับแฟร์ต้องออกมาที่บอสบอสฉีกมาที่เส้นสองแล้วจำยิง ไม่มาครับในเวลาที่ต้องการปริ้น บูมปัดบอลให้เบน เบนที่เส้นสองเคาะเข้าในแล้วออกมาบอสอีกครั้งหนึ่ง บอสยิงสองลงไปครับสิบสอง สิบห้าครับมาแล้วครับ ปิ้น ปิ้นโดนปัดบอลออกไปแฟร์ต้องลงมาครับปริ้น หนึ่งคะแนนนะครับให้กับไทยเครื่องหนีไปเป็นสิบหก สิบสอง เบนคำวัญญา เบนสเต็ปที่เส้นสองโชะลงไปครับสิบสี่ สิบหกครับโอ้โห คนนี้นะครับคีย์สำคัญของศรีปทุมปริ้นมนัสวีบุตรด้วงลื่นครับแต่ว่ายังเสียหลักแล้วก็ยิงเลยโอ้โหดึงขากลับมาได้ครับสิบเจ็ด สิบสี่ ไทยเครื่องสนามอีเกิลขึ้นนำ เบนคำวัญญาฟาวอีกแล้วครับปริ้นฟาวทีมรวมสามครับ รู้ครับสถานการณ์แบบนี้ ศรีปทุมต้องการสองแต้มแน่ครับแต่ว่าจะเป็นใครแต่ให้บูมเข้าไปใต้แป้นครับแม่บูมต้องปัดออกมาบอสจ้ำยิงนอกครับหนึ่งคะแนน สิบห้า สิบเจ็ดครับไล่ขึ้นมาครับศรีปทุม แฟร์แฟร์อนัสวีเหลือห้าวิ shot clock เคาะหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นปริ้นครับยิงนอก กระดอนเข้ามือเบนคำวัญญาศรีปทุม ศรีปทุมตามอยู่ครับสิบห้าไทยเครื่องสิบเจ็ดศรีปทุมเคาะแล้วก็จะขึ้นติดผู้เล่นของไทยเครื่องแฟร์ เบนคำวัญญา เบนลอยที่เส้นสองเพราะ shot clock จะหมดเต้เต้ดึงบอลลงมาให้ไทยเครื่องให้ปริ้นปริ้นกลับมาที่แฟร์ แฟร์มองหาครับจะเคาะผ่านไม่ได้ก็ส่งต่อกลับมาที่เต้เต้กระดอนแล้วลงไปครับสองคะแนนเป็นสิบเก้าต่อสิบห้าครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย เบนคำวัญญาครับ สเต็ปขึ้นลูกนี้ ลงจนได้ครับศรีปทุมสิบหก สิบเก้า ไทยเครื่องยังนำครับสิบเก้าปริ้นขึ้นลูกนี้อีกหนึ่งคะแนนยี่สิบขึ้นแท่นครับไทยเครื่อง นำศรีปทุมอยู่ยี่สิบต่อสิบหก เบนคำวัญญาเบนจะกระชากปริ้นไม่ให้ยิงครับสองคะแนนแล้วฟาวที่เส้นสอง ฟาวที่เส้นสองก็จะได้ยิงลูกโทษ ลงครับสิบเจ็ด ยี่สิบ ไทยเครื่องสนามเหลือสามสิบสองวิ ปริ้นขึ้นโอ้เบนครับทิปไว้กลางอากาศแล้วก็เป็นทางด้านเติร์กฟาว หยุดเวลา ให้กับศรีปทุม ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบ ต่อ สิบเจ็ด เหลือ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง วินาที ศรีปทุม ใช้ ยี่สิบ วิที่เหลือนี้เคาะเข้าในครับสำหรับเบนแล้วก็พยายามจะออกไปที่เส้นสอง มองหาบอสครับบอสอยู่ทางขวาเลยยิงเองครับที่เส้นสองกระดอนแล้วเป็นเติร์กครับเก็บบอลให้ไทยเครื่องเจ็ดวิที่เหลือปริ้น ฟาวครับบอสหยุดเวลาที่ สองจุดสี่ วินาที ก็คงจะยกบอลแล้วครับสำหรับทางด้านไทยเครื่องสนาม หมดเวลาการแข่งขันครับไทยเครื่องสนามเอาชนะศรีปทุมไปด้วยสกอร์ ยี่สิบ ต่อ สิบเจ็ด ครับ